ครับ ชื่อ
ชื่อเพชรสยามครับ
ค่าย
เสี่ยต้อมก่อร้านครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
สี่สิบห้าโลครับ
เมื่อกี้มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ครับครับสี่ห้าจุดหนึ่ง
ก็เกินไปขีดหนึ่งเนาะน้ำหนักนี้เราได้คุมมาไหม
ครับผม ผม
คุมมาประมาณกี่กิโล
ปล่อยสี่สิบห้าโล
อ่ะก็คือแทบจะไม่ได้ทำเลย ก็คือเราก็มาแทนเนาะ
ครับ
เรารู้ไหมเนี่ยวันนี้เจอกับใคร
ครับผม ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้นะ แต่เราก็เตรียมตัวมาอยู่แล้ว เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมวยชอแชมเปี้ยนครับ
จอแชมเปี้ยนที่จังหวัด
สระแก้วครับ
ครูป้ามูซ้อมมีใครบ้าง
มีบิ๊กบูม
อืม ก็พี่ๆที่เขามาชกแล้วอะเนาะ
แล้วก็ ครับผม
เราช่วยกันซ้อมไหม
ช่วยกัน
แล้วเราเก็บตัวมาก่อนหน้านี้กี่วันแล้วทั้งหมดเลย
ก็
ก็ก่อนปีใหม่นะ
เดือนเดือนเดือนหนึ่งครับ
ก่อนหรือหลังปีใหม่
หลังปีใหม่
ก็หลังปีใหม่มาก็ซ้อมเลยเนาะแล้วปีที่แล้วเราได้เคลื่อนไหวกี่ไฟต์ประมาณ
ครับผม สองไฟต์ครับ
สองไฟต์นะเออ แล้วครั้งนี้เขามาชกเมืองกรุงครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย แล้วทำน้ำหนักบ่อยไหม
ครับ ไม่เคยทำเลย
ไม่เคย แต่วันนี้ก็ไม่ได้ทำอยู่ดี
ครับผม
<laughs> อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกปีครับ
คนจังหวัด
สระแก้วครับ
อ่ะไปปล่อยประมาณกี่กิโล
สี่สี่สิบห้าโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ประมาณร้อยร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบนะ เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ละ
สี่สิบไฟต์
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับผม
อืมฝากฝากช่วยเชียร์หน่อยวันนี้ใครจะเชียร์เราว่าไง
ช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับผม
ชื่อเพชรสยามครับ
เออจำให้ดี
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับอ่านน้ำต้นหน่อยครับ ชื่อ
พึ่งดำครับ
ค่าย
บ้านแหลมบ่า
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยปอนด์นะ
อ่ะประมาณกี่กิโล เราชั่งกี่กิโลเมื่อกี้
สี่สิบห้าครับ
เมื่อกี้ชั่งครั้งแรกเป็นไง ผ่านไหม
ผ่าน
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่กิโลครับ ได้คุมไหม
คุ้ม
เราคุมมากี่โลลดมากี่โล
ห้าโล
ห้ากิโลเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหน
บ้านแหลมบ่า
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
ก็มีนักสู้อะไร
อ่า มีนักสู้ มีเพื่อนๆช่วยกันเนาะ
ครับ
เยอะไหมตอนนี้ที่ค่าย
เยอะอยู่
เยอะนะ เก็บตัวมากี่วันครับ
เก็บตัวก็
ทั้งหมดกี่วันสองอาทิตย์สามอาทิตย์ หรือว่าหนึ่งเดือน
หนึ่งประมาณหนึ่งเดือนได้
ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม แล้ววันนี้มาเจอกับ
เหล็กขึ้นรูป
อ่า ก็เปลี่ยนคนเป็นเพชรสยาม คือก็ไม่เคยเห็นแหละ เคยเห็นเขาชกไหมคู่คนเนี้ย
ก็ชกได้
เคยเคยเห็นเขาชกไหมไม่เคยเนาะเออ แล้วเราตอนแรกขึ้นไว้กันเหล็กขึ้นรูป ก็เปลี่ยนคู่ชกเนาะเออ แล้ววางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็รอดูบนเวที
อ่า แล้วเราปีที่แล้วเนี่ย เราได้ชกกี่ไฟต์ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็สี่ห้าไฟต์ได้
สี่ห้าไฟต์นะชนะกี่ไฟต์อ่ะ
ก็ชนะเรื่อยๆครับ
ชนะเรื่อยๆเลยอ่าแล้วเราได้ทำน้ำหนักไหมที่ปีที่แล้วชกเนี่ย
ถามว่า
ทำบ้างเนาะ
ครับ
เออ แล้วน้ำหนักนี้ตึงยัง ตึงนะจะชกบ่ายฟื้นไหม
อืม
ฟื้นนะครับผมอ่ะเราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
คนจังหวัดอะไร
ชลบุรีครับ
ปล่อยปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
ก็ห้าสิบได้
อ่าห้าสิบโลเลยเหรอ โอ้ เราเป็นมวยสไตล์อะไร
อืม เข่าบ้างเตะบ้างครับ
อ่า คือครบเครื่องเลย ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายขวาได้หมด
เออ เรายืนการไหน
กาดขวา
การขวานะ เราสูงร้อย
ร้อยห้าเก้า
เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนี่ ตั้งแต่เด็กเลยเท่าไหร่
ยี่สิบ ยี่ ยี่สิบกว่าไฟต์อะ
เอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้ถ้าใครจะเชียร์เราฟังกัน
ก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
โอเค